ก็ยากแหละไม้ไล่ก็ดี
ไม้ไล่เนาะ
โดย
เพราะว่าแถวนี้จักสิไปตัดอยู่ใช้ไม้ไล่มีอยู่บ่ป่ามัน
ปลูกก็บ่
บ่ซื้อเอา
ซื้อน้ำเขาเขา
เพราะว่าหาปลูกก็มันบ่งามค่ะบ่งามมันยังบ่ใหญ่
ซื้อนำเขาเจ้าอีก
ดินเฮาบ่งามเนาะ
แม่นเราต้องหาซื้อ
ไปหน้าพ่อใหญ่ตู้จันก้อนคือบ่ตัดเอาลำไม้ไปไม้ไล่ก็มีอยู่กอหนึ่ง
ว่านั้นก็บ่งามคือกันมันก็บ่งามหาเบิ่งแหละบ่งาม
มีกอหนึ่งทางใต้พี่ไดทางห้านเพื่องเนาะพี่
แม่น แม่นเขาเบิ่งแล้วมันบ่งาม้
โอ แถวบ้านข่อยเด้ ลำครับ
เออบริษัทนั้น นี่เราเฮ็ดไว้สินี่
นั่นล่ะสารบ่เป็นข่อยนะ
เราสามมาแต่เป็นบ้าวพุ่นแหละพอข้อย
บัดลูกเต้านี่เป็นหมดบ่ เคยเฮียนนำลาวอยู่บ่
บ่เคย มีแต่อ้ายเขาสองคนหันเป็นแต่ผู้หนึ่งหันเสียแล้วแหละเราก็เป็นค่ะอ้ายเขาอยู่เมืองไทยเป็น
เคยเฮียน
เราเรียนนำพ่อ
ก็มีครอบครัวหมดกันทุกคนแล้ว
แม่น โดย
ยังแต่สาวนางเนาะ ตอนนี้ ยังโสด
โดย
มีแต่หนุ่มๆ คนใดสนใจ โสดเด้อ พร้อมเสียบ โว้ยรับว่าบ่เป็นดอก
โดยแม่นแล้ว
เสียบอาซับ
สาวนางเรา เว้าคล่องคืออย่างนี้ซ้ำกันกับผู้ที่ว่าเว้าได้ก็ไป
เราเอาเป็นเลย
มันเป็น
เราไปหาขุดกระปูแล้วก็ยังว่าโอ้ข้อยเห็นใน TikTok แล้วหว่า
แม่นบ่สาวนาง
โดย
มันเป็น character ของเขาเนาะ
แม่น
เว้าง่ายๆเฮาสิไปเว้านี่มันสิบ่ชำนิชำนาญคือเพิ่น
แม่นลิ้นฮะมันสิพัน <laughs> มัน่แข็ง
แม น ตัวนี้มันก็คือกับกลยุทธ์ของไผของมันได้พี่น้องเลย
โดย
ถือว่าเป็นคนดังใน TikTok ขึ้นไปจักเทื่อแล้วขึ้นไปรีวิวสินค้าให้เพิ่นอยู่เวียงนี่
ก็หลายเทื่อแล้ว
หลายเทื่อแล้ว
ปีนี้หากอะขึ้นในปี เทื่อเดียว
ปีนี้ขึ้นเทื่อเดียวขึ้นช่วงไหนขึ้นไป
ช่วงแต่ชีวิตเฮาแล้วเขาพุ่น
อ๋อ
แต่แล้วเข้าใหม่ๆเนาะ
เดือน 12เดือน11เดือน12
โดย คันปีกายเนี่ยขึ้นหลาย หลายบอนอยู่
ขึ้น
กายนี่ขึ้นเรื่อยเนาะ
แม่น ปีกายนี่ยังบ่อยากขึ้น
มีงานรีวิว
แต่ปีนี้หันบ่มีขึ้นเทื่อเดียวนั่นก็บ่ได้มีเลย
บ่มีงาน รีวิวบ่หรือว่าจังนั้นมันสินค้าเพิ่นขายบ่ดีหรือว่าแนวใด
บ่จัก คันอาจเขาติดต่อมามีอะ
อ๋อเพิ่นสิโทรมาหา
โดย
เพิ่นก็มารับถึงที่เพราะเรียกว่าไปเอง
ไปเองเราก็ไปพุ่นฮอดพุ่นเขาเอาค่ารถให้
อืม
เขาจึงไปได้
เพิ่นจ้างรถให้ไป
โดย
แล้วไปฮอดคิวรถลงพุ่นแล้วเพิ่นมารับบ่บัดนี้
โดยขี่รถทางใต้พุ่นแหละฮอดเวียงพุ่นเขามารับเอา แต่นี่เราก็ไปเอง
ไปจักมื้อจะได้กลับลงมาไปแต่ละเทื่อ
สี่มื้อแต่ก็อาทิตย์หนึ่ง
อืมเทื่อสี่มื้อเทื่ออาทิตย์หนึ่ง
ประมาณนี้แหละ
แบบว่าเคยไปทำงานเป็นตู้เป็นเตอไปแบบดนๆไปทำงานนี่นะ
บ่เคยไป
บ่เคยไปจักเทื่อ
เคยไปแต่ชั่วคราว
คือประเทศไทยนี่เคยไปอยู่บ่
เคยไปอยู่แต่กลับมาบ่เคยอยู่ดนอยู่อาทิตย์ เดียวแล้วก็เมื่อ
ไปเฮ็ดหยังอะเนาะ
ไปหาอ้าย
อ๋อไปเยี่ยมอ้าย
บ่ได้ไปเฮ็ดงานเนาะ
โดย
คิดว่าเคยไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแล้ว
บ่เคยไปเราบ่ให้เฮ็ดเราให้อยู่เบิ่งพ่อแม่บ่มีคนน่ะนะ
อืมแบบว่าอาศัยเจ้าผู้เดียวเนาะ
แม่น
บ่มีผู้อยู่นำพ่อนำแม่
แม่น
แปลว่าเจ้าเป็นคนเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่
โดย
อ๋อจังซั่นเสีย
ถือว่า ภาระก็แม่นอยู่นำสาวนางนะตอนนี้แม่นบ่เบิ่งแยงพ่อแม่
โดย คัน
แม่น
หาแนวอยากแนวกินมา
ข่อยบ่นั้น
ได้หยังกะ
ไปกินนำกันหั่นแหละไปกินหยังอะมันก็ใส่นำกันคันใดอะ
อืม อืม
คันได้กะเนาะ
โดย
คันแม่นน้องนุ่งกะเพิ่นกะ ได้ครอบครัวไผครอบครัวมันเนาะ
โดย
เขาบ่ได้คอยอยู่นำกัน เพิ่นก็
ผู้หนึ่งหันอยู่เมืองไทยอันมีแหละครอบครัวอยู่ในเฮือนนี่บ่มี
อืม
สองคนยังบ่มี
ยังเจ้ากับน้อง
แม่นบ่มีสามคนบ่มี
อืม
มีแต่ผู้หนึ่งเนาะ สามคนยังบ่มี
อืมอืมอืม
หากัน สร้างครอบครัวไปแล้วผู้หนึ่ง ยังสามบัด
แม่น
เพิ่นก็ฝากเงินมาให้ใช้อยู่บ่ผู้ไปอยู่เมืองไทยก็
โดยภาคอยู่แต่บ่หลาย
อืมเพิ่นก็มี
เพราะเรามีครอบครัวเราภาคบ่หลาย
เรา เราก็พออะไรให้ใช้เนาะซื้อ
เพราะว่าเราก็
โดย
พริกเกลือเป็นเนื้อแบบนี้เวลาขาดเขิน
แม่นเฮาซื้อปุ๋ยให้ใช้นา
อ๋อ
แต่ธรรมศาสตร์การบ้านเมืองนั่นแหละ
อืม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 
เพราะว่าเราก็มีภาระ เราก็มีครอบมีครัวได้เนาะ
หลาย โดย
บ่ติเราแล้วเราก็ครอบครัวเรา
แม่น
เราก็ส่ง
คันได้ เราก็ส่งอยู่
แล้วส่งลูกอันนั้นลูกเราไปเรียน
อืม
เฮาก็เราก็พากให้แบบซื้อปุ๋ยนั่นแหละประมาณนี้ใส่ข้าวหั่นน่ะ
ดนๆทีนึงเนาะเพิ่นก็ครอบครัวเพิ่น
แม่นซื้อ 6,000บ่แม่นได้หลาย
อ้ายกกบ่อนผู้ เอาลูกเอาเมียผู้สร้างครอบครัวนะ
บ่ไอ้นั่น
คนที่สอง
คนที่สี่เด้ คนที่อันนั้นที่ห้าตายแล้ว
อืม
เสียชีวิตแล้ว
คนติดเจ้า
บ่แม่นคนติดนี่ผู้นี้นี่อยู่ในเฮือน
อืม แปลว่าอายติดเกิดคนหนึ่ง
ถือว่าเราอั่น ยังแต่เรานี่เนาะผู้ที่ว่ามีครอบมีครัวน่ะที่เหลือหั่น
ยังแต่ลาวอยู่เมืองไทยหั่นยังแต่ลาวหาเงิน
อ
อ้ายข่อยืเราเป็นคนหาเงินอยู่เมืองไทย
ม
บ่ข่อยหาเงินอยู่บ้านเราหาเงินแบบคนอาชีพหั่นน่ะ
อืมคนละอาชีพกัน
เราไปแต่หึงบ่เราไปจักปีแล้วเราไป
ถ้าไปแต่เฮิงแหละเพราะว่าข่อยแต่น้อยๆจังข่อยเอาผัวแล้วข่อยก็ป้า ไปแต่เฮิงแล้วเรา
หลายปีแล้วเนาะ
เอาผัวบ้านไหนตะกี้นะ
เอาผัวบ้านกูแกล้ง
อ๋
แต่ว่า4 ปีอยู่นำกันค่ะ
มีลูกผู้หนึง
แล้วก็ แม่นแล้วก็ปะลูกกำลังแบบเฮียนย่างนี่แหละก็แล้วปะกันเว้าบ่เข้าใจแล้วเราติดหมู่หั่นล่ะประมาณนี้ล่ะ
ตัวนี้
ว่าบ่เข้าใจกัน
เราติดหมู่บ่สนใจลูกใจเมีย
แม่น
เว้าแนวใดก็บ่ยาว่าจังใดก็บ่ฟัง
แม่น
ดื้ออย่างเดียว
แม่นแบบติดหมู่หลายแถวบ้านเราหั่น บ่มีรถเราก็ย่างตัดธงรถ
เมียเว้าก็บ่ได้ฟังเนาะ
แม่น
ดื้ออยากไปอย่างเดียวก็เลย ตัดสินใจเลิก
โดย ตัดสินใจเลิก
ไปพ้อกันอยู่ไสน่ะ
พ่ออยู่ในโทรศัพท์หั่นเด้
โอ้ได้กันในโทรศัพท์
โดย
คุยกับเพิ่นนี่โดนบ่ชนะจังได๋เอา
ด้นอยู่ได้แต่น้อยๆจังใหญ่
ก่อนจะเอานี่พาเขาเจ้ามาหาพ่อหาแม่อยู่บ่
โดย
พามาอยู่เนาะ
โดย
ได้แต่งได้แปลงข้างใน
บ่ได้แต่งแต่ขอซื่อๆ
ได้ขอซื่อๆ
ขอไหวอยู่ยังบ่ได้แต่งเลิกกันก่อน
ถอก บ่ ถอกแต่ค่าดองซื่อๆโดย
แต่ว่ายังบ่ได้แต่ง ยังบ่ได้มัดแขนเนาะ
โดย เพราะว่าเรายังเป็นคนแบบเราก็เป็นคนแบบบ่มีหั้นนะ
คนก็บ่มีคือกัน
บ่มีคือกันแล้วบ่มีเงินแต่ง
ต่างคนต่างบ่มี
โดย
ก็เลยยุ่งยากให้กันเนาะคันว่าสิบังคับให้แต่งมื้อนี้เดือนนี้ปีนี้ก็มันบ่มี
มันก็บ่มีเนาะมันก็แบบเราก็อยู่ไปบ่มีแล้วก็อยู่ไป
คันฮักแพงกันเนาะอันนี้บัดเป็นอันนี้ครับ
คันฮักแพงกันก็อยู่ได้คันนั้นนี่บ่ฮักบ่แพงกันมันก็เลยอยู่บ่ได้
มันก็อยู่ยากแหล้ว
มันก็แยกคนละทางนี่แหละ
ต่างคนต่างบ่
เข้าใจกัน
ให้เกียรติกันบ่เข้าใจกัน
ต่างคนก็ต่าง
เจ้าต้องเอาใจข้อยข้อยต้องเอาใจเจ้าเพราะว่าชีวิตสองคนได้ใช้ร่วมกัน
โดย
แม่น
คันว่าสิเอาแต่ใจเจ้าอย่างเดียวมันก็ไปนำกันบ่ได้เนาะ
โดยแม่นแล้ว
มันก็ต้องมีข้อ
ผูกมัด
ที่ว่าเราจะนโยบายกันได้เห็นว่าไปก็ต้องไปมีเหตุผลเห็นว่าสิไปหรือว่าบ่ไปนี่นะ ไปแบบบ่มีเหตุมีผลไปแบบบ่มีประโยชน์นี่ก็ มันบ่เข้าใจกันแล้วนั่นน่ะ
โดยแม่นแล้วแม่นความ เราบ่ได้แบบถือสานำเมียนะแบบไปไสก็แบบบ่ได้
ไปทางไหนบ่ได้บอกเลย
เรา บอกอยู่ค่ะแต่เราบ่ได้กลับมาเราไปเลย
2-3 มื้อมาทีนึง
แม่นเบิดเงิน
หมดเงินยังมา
แม่น
อาจจะหมดว่าไฟบ่มีเงินให้ได้จ้ะ
เราก็บ่ไปเราก็นอน
เอาแล้ว สร้างเป็น
คันได้ไปคันได้ออกไปนี่2-3มื้อจึงมา
แม่นคนแบบมีเงินแล้วอยู่บ่ได้
บัตรขามาได้อยู่บ่เงินมา
บ่ได้
เงินมาให้ฮะ
มีแต่เป๋าเรามีแต่กระโตเรา
โอ้ นึกว่าไปหาเงินหาหยังมาได้มาให้ลูกให้เมียบ่แม่นเนาะ
บ่เราไปเสียเงินให้เบิดเสียเงินเบิดแล้วก็มา
แล้วไปใช้เงินเนาะว่าแล้วก็เงินเบิดแล้วมา
แม่น แม่น
ตัวนี้แหละ
เขาว่าจักเมียจะกินหยังจักจะใช้หยังบ่มีแล้วเราก็ถือไปเลย
ที่
มีกัน
ถ้าว่ามีเท่าไรก็เอาไปหมด
แม่น
เอาแล้ว
เงินหานำกันนี่บ่
แม่นเงินหานำกันนั่นแหละ สิว่าห้ามก็ห้ามบ่ได้แบบบอกใจบ่พังหั่นแหละ
เงินหานำกัน
ก็เลยปะกันแยกทาง
ตัวนี้เนาะเป็นเหตุ
หับบ่ได้ตัวนี้หันหับบ่ได้
ครับบ่ได้ เงินหานำกันกับลูกกับเมียเอาไปจนเบิด
แม่น
ลูกเมียเด้ซะ
บ่ได้ใช้ก็ช่างมันติ
ก็มีปากมีท้องมีไส้คือกัน
ขนาดออกลูกคอยนี่ยังว่าหารับเอ้าบ่มีเงิน
อืม
รับเอาเงินของทางบ้านนั่นแหละแล้วก็ใช้เขา
อืม
หลับเอาเองหาเอาเอง
ความทุกข์ยากนะ แม่น
ตอนนั้นเพิ่นก็ยังอยู่อยู่เนาะ
อยู่ตอนนั้นยังอยู่ แต่เราว่า
เพิ่นก็มาเบิ่งอยู่บ่
มาเบิ่งอยู่แต่เราบ่มีเงินเราว่า ไปหาเอาเองโลดถ้าใดก็หาใช้เอาเองเอาก็หาใช้เอาเอง
อ้าว
คนเราก็แบบ บอกใจบ่พังนั่นแหละ
เราติดแนวมันบ่ดีนะนี่
แม่นเฮ็ดแนวบ่ดี
ไปนำหมู่นำพวกแล้วบัดนี้ มันเข้าเลิกแล้ว
ห้ามบ่ได้ห้ามบ่ได้เนาะ
เมียเว้าจั่งใดก็ บ่ฟังบัดนี้บ่หย่าว่าจั่งใดก็ข้อย
แม่น
บ่สนใจหยังนะ
อืม
ข้อยไปแนวข้อยมักเจ้า
แม่น
สิเฮ็ดจั่งใดก็สุดแล้ว คือสิประมาณนี้ข้อยว่า
โดย
อืม
จั่งว่าไปเบิดเงินจึงมาแหละนอนเว้นเบิดมื้อ
แม่น
ไปเลยสิ
บ่ได้สนเลย
บ่ได้สนนำไผ
มาแล้วก็บ่ได้สนเลยบ่ได้สนนำลูกนำหลาน
ข้าว
นอน
บ่ได้สน
น้ำติ
อย่างเดียวข้าวน้ำนี่มีกินบ่มีกินบ่จัก
นำเมีย เออมีแล้วกินบ่มีแล้วก็นอน
บ่ได้หาแบบว่ามาแล้วบ่ได้ฮ้ายโวยวายบ่หยังซั่นนี่
อืม
หายอยู่แต่ว่าเราก็บ่สนเราเคยพังแล้วเราก็นอน
อืม
เราบ่ได้ให้พงไฟให้คืนบ่
บ่เราบ่ได้หายเรา
ยังดีอยู่เนาะ
มีแล้วก็ไปคันบ่มีแล้วก็อยู่
ยังดีอยู่เราบ่ได้อันว่าแบบว่ามาเฮาเว้าในนั้นนี่โมโหแบบโพงไฟ ใส่เฮาเนาะ
อืม
บ่จ้อย
มาติว่าติ
บางคนนี่มาแล้วโมโหให้ลูกให้เมียนี่โอ้หลายได
ว่าซั่นอยู่บ่ได้ดอกปานนี้ เราก็ แบบเราหายแล้วเราไปเลยแบบ ไปแล้วแบบ พุ่นเศร้าพุ่นแล้วจึงกลับมา
เราก็ยังอยู่บ้านอยู่บ่เดี๋ยวนี้
ไป
อยู่บ้าน
เราเอาเมียเรา
เราเฮ็ดติบข้าวแล้วสั่นติบข้าว
เอาเมียใหม่แล้วจัก
ให้อยู่นำเราเนาะบ่เคยเห็น
บ่ได้เห็นกันบ่คาเลิกกันนี่
บ่แต่ปะบ่เคยเห็นกัน
ยันว่าเราได้เงินได้หยังมาให้ลูกให้หยังจังซี่
โอ้ยยังอีกเฮิงบ่มีหั่นเงินกำลัง10,000ยังบ่มี
บ่ว่า30ข้าวขายหน่วยละเป็นแสนเนาะบ่จ้อย
แค่ลำละเอาตัวเรารอดยันแต่เอาตัวเองบ่รอดหั้นนะแบบเฮาบ่ได้ถือสาแบบเอาเงินเรานะ
อื ม ยันว่าได้เงินมาโอ๊ยเอาไปให้ลูกพอได้ซื้อยาซื้อกินก่อนจังซี่ถึงว่าสิเลิกกันก็ลูกเฮาเด้
ได้
โอ้ยเขาบ่ถือสาแบบนี้ล่ะ
เขาบ่เห็นลูกซ้ำ
บ่คิดฮอดเนาะเราบ่คิดฮอด
เขาบ่เห็น กินลูกซ้ำขนาดเมียก็ยังบ่เห็น
อืมแล้วเมียยังว่าปะกันเนาะ
แม่น
ลูกติ
อืม
เรายัง
อืม
บ่คิดฮอดลูกเนาะหรือว่า
แม่น
ยังบ่ได้เห็นจักเทื่อบ่พ่อเพิ่นตั้งแต่ใหญ่จำนี้นะ
เรายังบ่เคยเห็นพ่อเรา
อืม
จักหน้าตาเป็นแบบใด
แม่น แล้วจื้อบ่ได้ซ้ำเราปาแต่น้อยๆพุ่นยังบ่รู้จักความ
อืม คันบ่มีผู้บอกก็คันว่ามาก็บ่จักซ้ำเนาะว่าพ่อเนาะ
แม่น เราบ่รู้จักซ้ำ ว่าผู้ใดเป็นพ่อเรามีแต่พ่อใหญ่เลยล่ะเออมีแต่พ่อใหญ่อย่างเดียวพ่อ มีแต่แม่ล่ะบ่มีพ่อเราอ่ะ
และเราบ่เห็นเนาะ
เราบ่เห็นผู้ใดถามก็มีแต่พ่อ
มีแต่แม่
มีแต่พ่อใหญ่ มีแต่แม่มีแต่กับพ่อใหญ่
ขนาดเราเอิ้นแม่ยังเอิ้นชื่อได้ล่ะ
เออเอิ้นชื่อเจ้ารถ
แม่นแม่
แล้ว
เอื้อย
นาง
เอิ้นแม่เจ้าผู้ใดเป็นแม่เนาะ
มาเอิ้นแม่ค่อยได้เป็นแม่ค่อยเอิ้นแม่นางหรือว่า
เอิ้นแม่ใหญ่แม่ใหญ่
เอื้อยนางบ่แม่นบ่
นางหรือว่านางวะพี่แล้วเอิ้นไม่สิเหรอ
อ๋อ
เราเอิ้นชื่อโลด
อื
เอิ้นชื่ออย่างงี้นำพ่อแม่เอิ้นแล้วก็เอิ้นชื่อโลด
ม
เอิ้นตามนั่นเนาะ
อืมเอิ้นตามพ่อแม่
เอิ้นแต่เราเกิดแต่น้อยๆแล้วก็เอิ้นแบบได้ยินพ่อแม่เอิ้นแล้วก็เอิ้นนำ
อืม
เอิ้นผู้ใดคือกันในเฮือนนี่เหรอ
แม่ละแม่เจ้าสิเป็นคนแบบว่าดูแลหรือว่าอยู่ใกล้ชิด กับเราหลายกว่าจักบ่
ตลอดเวลาเราอยู่แม่เราก็เป็นคนไปหาค่ายเขายัง บ่มีเงินเนาะเราก็ไปตลาด
อืม
เขาบ่ได้ไปตลาดแล้วบ่มี อาชีพเราไปสิละไปตลาดมีหยังก็อยากไปขายมีหยังก็อยากไปขายอะนะ
พอได้ชื่อเนาะมา
ไปซื้อปิ้งนัว
อืม
การบ้านเมืองกันแหละเขาเก็บ
เพิ่นไปซ้ำนี่นี่ ค่ำปานใดมาบัดนี้
4 โมง
4 โมง 5 โมงเนาะ
4 โมง 5 โมง
เด็กน้อยเลิกโรงเรียน
มีผักมีหญ้าก็หา
คันคำว่าค่ำก็7 โมง 7 โมง 8 โมงประมาณนี้แหละ
เผื่อว่าขายของหมดคุมื้อบ่ขาย
ประมาณฮอดเฮือน บางเทื่อก็เบิดบางเทื่อก็บ่เบิด
บ่หมดเราก็เอามาไว้
แม่น อาสิมาไว้ก็บ่มีบ่อนเอาไว้บ่มีตู้เย็นเด้เฮาก็แบบเฮากินมาแล้วก็พากันกินให้เบิด
อ๋อ
เพราะว่าแม่นก็มันสิเน่า
มันสิน่าสิบูดเนาะ
แม่น คันถ้ามีตู้เย็นเฮาไว้ยังว่าแม่นตู้เย็นคือข้าวหั่นแหละ อันนี้บ่มีธรรมชาติเลยแบบพัดลมก็ยังบ่มีนะ
อืม
ไฟฟ้านี่
เพิ่นมีแต่ไฟฟ้า
ต่อเขามาบ่
ดึงมาอีก
โดยต่อนำเข้าคุณต่ออยู่ทางบ้านพุ่นแหละ
แต่ว่า เสียเงินให้เขาเดือนหนึ่งเท่าใด
เดือนหนึงอ่ะ20อันคือขึ้นแบบคันไผขึ้นก็30เพราะว่าใช้ได้เด้หากก็ใช้ได้ปีกายนี่
อ๋อ อืม
ต่อนำพี่น้องบ่หรือว่าต่อ
บ่ต่อน้ำรักเขาอะแบบเป็นหม้อแล้วตอนนี้เฮาแบบ
อ๋อแบบเราเอาหมอลงมานะ
โอ้ ลงหม้อแบงลงมันหม้อน้ำไฟเองเลยนะเนี่ย
โดย ตะกี้หันต่อนำเขายังบ่มี
อืม
ออกชีวิตหันยังบ่มีต่อนำเขา ถ้าก็มีปีกายนี่
มีเงินแล้วก็ไปเอา
แม่น
ใช้เงินนั่นในเนาะ
โดย
จักดอกหลอดไฟในเฮือนเนี่ยจักหลอด
ใส่แต่ละเฮือนนี่กับเพื่อนน้อยนั่นเฮือนนั้นบ่ได้ใส่บ่มีเด้
อ๋อ
ดอกมันตาย
หลอมันตายบ่ได้ซื้อ
โดย
แม่น
ใส่
บ่
เจ้าของเรือนมันก็บ่อยู่เนาะ
โดย
แม่นบ่
เราไปเมืองไทย
ส่วนหลายเจ้านอนอยู่พุ่นบ่หรือนอนนี้
นอนอยู่นี่นอนกับลูกลูกบ่นอนอยู่พุ่นหั่นให้อ้ายนอนอยู่พุ่น
โดย โอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะเฮาก็คุยกับสาวนางก็ดนเติบเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ
โอเคบ๊ายบายเด้อ FC เด้อผู้ใดสนใจก็ทักมาเด้อ
อืม อ่า
โซเด้ออะโซดอะเสียบอ่ะบ๊ายบายจบคลิปซำนี้เด้อบ๊ายบาย
โดย